ขอโทษนะเจ้าหนูที่ฉันทำไปเพราะฉันรักเธอนะ ไม่ นี่มันความรักบ้าบออะไรกันเนี่ย หุยหนาวอ่ะ มองอะไรครับพี่ ปิ๊งไอเดียละ ทูทูไถไถเป็นเข็มขัด คุณรู้สึกอบอุ่น ลุกนะครับ No!
เธอฆ่าน้องฉัน เธอทำอย่างนั้นทำไม
ดัด ดัก ผมรู้เท่าไม่ถึงการครับ
รู้เท่าไม่ถึงการพ่อมึงสิสัตว์
ระวัง ฉันคือเทพเจ้าแห่งความตาย เป็นเทวดาที่จะทำลายเธอและนำอิสระมาให้พวก monster ฮ่าเฮ้ น่ากลัวชิบหาย เฮ้ย โอ้ my god ฟ้องแม่แน่